ไป เพราะฉะนั้นธรรมจักรอยู่ไหน อยู่นี้เดี๋ยวนี้ จิตอยู่ไหน อยู่นี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกปกปิดไว้ไม่เคยรู้ เมื่อได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มรู้ความจริงที่มั่นคง พูดถึงจิตขณะแรก เกิดโดยไม่มีปัจจัยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทุกอย่างนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะนอนหลับมีไหม
มีจิตครับ
มีหลับใช่ไหมคะ หลับกันทุกคนน่ะ กลางคืนก็หลับกัน ขณะหลับมีอะไร
ก็มีจิตครับ
มีจิต จิตขณะนั้นรู้อะไร
ไม่รู้อารมณ์ของชาตินี้ครับ
นั่นไง <laughs> ก็เป็นเรื่องคิดหรือเปล่าคะ
ครับ
ไม่มีอารมณ์ปรากฏเลยใช่ไหม
มีอารมณ์ของชาติก่อนแต่ไม่มีอารมณ์ปรากฏ
ก็รู้หมดแล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ยังสงสัยอะไร
เรื่องที่ถามก็ยังสงสัยครับ
เดี๋ยวนี้สงสัยอะไรคะ
ก็คือโดยทั่วไปที่อธิบายกันเนี่ยว่าอารมณ์ของจิตใกล้จุติจิตจะเป็นคตินิมิตหรือไม่ก็กรรมนิมิต ซึ่งก็อธิบายในลักษณะของเป็นบัญญัตินะครับ ว่าเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรเนี่ยในการประกอบกรรม
ค่ะ เรา
แต่แต่ในขณะปฏิสนธิจิตเนี่ยก็จะมีอารมณ์เหมือนกับชวนาจิต อารมณ์ของชวนาจิตดวงสุดท้าย ทีนี้ที่ที่เคยอ่านมาว่าอารมณ์ของกามปฏิสนธิจิตเนี่ยจะเป็นจะมีอารมณ์เป็นกามธรรม ซึ่งกามธรรมนี่ก็ต้องเป็นปรมัตถธรรม ทีนี้โดยทั่วไปอธิบายในลักษณะเหมือนว่ามีอารมณ์คตินิมิตกรรมนิมิตซึ่งเป็นบัญญัติงั้นผมรู้สึกว่ามันจะย้อนแย้งกัน ก็ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ธรรมะลึกซึ้งไหมคะ
ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีจิตอะไรบ้าง
ในขณะนี้ก็มีจิตเห็น จิตได้ยิน จิตรู้สัมผัส
แล้วเมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรบ้าง
ก็พูดเกี่ยวกับว่าอารมณ์ของปฏิสนธิจิตเนี่ย
ค่ะ หยุดแค่นี้เลย
เป็น